รอบโลกกับทนายเจวันนี้นะครับ ผมไปเจอเรื่องหนึ่งในโซเชียลมีเดียนะครับ มาจากเพจ World Forum นะครับ ข่าวสารต่างประเทศ เป็นชานมไข่มุกตัวหนึ่งครับ แต่ไม่ได้เป็นชานมไข่มุกธรรมดานะครับ ด้านในเนี่ยนะครับมีหมู 3 ชั้นอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชม หมู 3 ชั้นกับชานมไข่มุกมันจะเข้ากันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับ ยอดแชร์เนี่ยปาไป 3,000 กว่าครั้งแล้วนะครับเขาเขียนบรรยายเอาไว้ว่าเป็นชานมหมูสามชั้นไข่มุกนะครับ มีอยู่ที่เมืองซานตงเนี่ยนะครับที่ประเทศจีน ตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับกระแสความนิยมเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับในประเทศจีนเนี่ยนะครับเอ้ยผมเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยชานมผสมกับหมูสามชั้น คุณผู้ชมครับ มันจะเข้ากันได้เหรอ แล้วอารมณ์หมูที่ไปอยู่ในหวานๆเนี่ยอาจจะอารมณ์ประมาณหมูพะโล้บ้านเราหรือเปล่า แล้วเอาไปผสมในชานมโอ้โห ทีเนี้ยคอเลสเตอรอลหรือไขมันความหวานเนี่ยโอ้มันจะพุ่งสูงหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์เนี่ยก็จะพูดกันประมาณว่าโอ้โหนี่มันหมูหวานจะชัดนะครับ แล้วก็หอมพวกมันหมูเนี่ยนะครับ ผมพยายามหาแหล่งที่มาที่ไปครับคุณผู้ชมครับ พยายามเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ พยายามไป search เป็นชื่อของภาษาอังกฤษ search ในส่วนของชื่อเมืองซานตงในประเทศจีนก็ไม่พบแหล่งที่มาที่ไปของแหล่งข่าวนี้นะครับ แปลเป็นภาษาจีนแล้วนะครับ ก็ไม่พบที่มาที่ไป ถ้าท่านใดมีข้อมูลก็รบกวนช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ ว่าไอแหล่งที่มาของชานมไข่มุกที่เป็นขาหมูสามชั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับมีจริงหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นคุณผู้ชมล่ะครับ กล้ากินไหมถ้ามีทำขายที่ประเทศไทย